เฮ้ยนั่นมิสเตอร์เจมส์ป่าวะ
ใช่ว่ะกูว่าใช่นะ
ไปเฮ้ยไป
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ
ลองไป แม่งมันทำอะไรก็ไม่รู้
เออไปคุยไปคุย
ลองเราถามดู สวัสดีครับพี่โทษครับพี่ใช่เทรนเนอร์เจมส์ป่ะฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อครับครับผมเทรนเนอร์เจมส์ครับ
ในคลิป ในคลิปมาแล้วแตงกวาที่เพิ่งปล่อยไปใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ พี่มาทำอะไรที่เนี่ยฮะ
อ๋อพอดีมาเลือกซื้อลูกน้ำหนักไปเพิ่มครับที่บ้านมันเบาอะครับ
เห็นยกตั้งนานแล้วนึกว่ามาฟิตเนสซะอีก
อ๋อใช่ใช่ครับมาฟิตเนสเอ้ยไม่ใช่ครับมาซื้อครับมาซื้อพอดีที่บ้านมันเบาครับเลยต้องซื้อเพิ่มครับพี่
อ๋อปกติไม่ได้เล่นฟิตเนสที่นี่ใช่ไหมครับพี่
อ๋อครับเล่นที่นี่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับเล่นแถวบ้านนะพอดีมีฟิตเนสแถวบ้านอยู่ครับอันนี้ซื้อไปเพิ่มไว้ที่บ้านเฉยๆครับ
อ๋อ เห็นคือเห็นเล่นตั้งนานแล้วนึกว่าเหมือนมาฟิตเนสเลยเล่นสามสี่เซตแล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับพอดีซื้อครับมาซื้อครับไม่ได้มาฟิตเนสที่นี่ครับครับผม
อ๋อ โอเคปกตินี่เล่นฟิตเนสที่ไหนอะพี่เห็น
อ๋อดีแถวบ้านครับแถวบ้านมีฟิตเนสเปิดอยู่ครับเป็นแบบอยู่ในหมู่บ้านนะผม
ล่ำมาก
โลตัสแถวบ้านนะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่โลตัสครับเล่นฟิตเนสแถวบ้านนะฟิตเนส
อ๋อ อ๋อ
ฟิตเนสโฮมครับอะไรประมาณนี้ครับครับผม
อ๋อ โอ้ยแต่พี่เท่มากเลยนะครับในคลิปมาแล้วแตงกวาแบบชอบมากเลยเพื่อนผมมากับเพื่อนเนี่ย
ครับครับ ครับผม
สุดยอดเลยพี่สุดยอด
เจอเออ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
โอ้พี่เดินนานแล้วเนี่ย
เออพี่ไปหาอะไรกินเถอะผมหิวแล้ว
กลับบ้านปะกลับบ้านปะ
แป๊บนึงดิ เดี๋ยวซื้อนี่ก่อน นึกไม่ออกว่ากูจะซื้ออะไร
โหเดินนานแล้วเนี่ย
ได้ของสักชิ้นเนี่ย
ได้แล้วแต่ก็เหลือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจมส์ว่าเปล่าเฮ้ยเจมส์แน่เลย
เฮ้ยพี่ไอ้เจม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 หลบหลบหลบ
นี่มัน
เห็นเปล่าพี่ผมบอกแล้ว
โอ้
ที่เต้นในทีวีนี่หว่า
ผมบอก ผมบอกพี่แล้วมันไม่ได้มาลองซื้อดัมเบลมาลองเล่นเนี่ยผม
โอ้เขาแค่อยากลองเต้นตามเปล่ามันมีทีวีเปิด
นี่มันกลางโลตัสเลยเนี่ย
ไอ้เนี่ย ทีวีผมเห็นอยู่มันเปิดแอโรบิกพี่มันมาซ้อมเต้น
โห
เฮ้ยไหนไหนไหนลองเดินผ่านดิเออ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมเดินผ่านนี่พี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ลองลอง ถ่ายไว้ถ่ายไว้เออ
ถ่าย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 
ดูดูดิจำไง
โหเนียนเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้ก็ไปเล่นเวทตอนนี้แอโรบิกแล้ว
เอาแต่เช้าเลย
ดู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  เนียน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 เลยเนียนเลย อย่างเนียนอะอย่างเนียนอะ
นี่แล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้วมันมาทำเนียน
โอ้โห
ทำเนียนเล่น ผมเห็นประจำอ่ะพี่จันทร์ถึงศุกร์อ่ะ ตอนไอ้เนี่ยตอน6 โมง5 โมงอ่ะเล่นแม่งเล่นประจำลงดัมเบลอ่ะ
เอาแล้วเองรู้ได้ไงวะ
ผมเล่นต่อมันนะพี่
เอาไปทุย